ต้องค่อยๆหยอดลงนะถ้าอย่างนี้ นี่สิบล้อนะเว้ยไม่ใช่ออฟโรด สวัสดีคนดูทุกคนนะฮะรวมถึงคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะฮะ วันนี้จะมาเล่นเจ้า คันนี้นะฮะ เพราะว่าตังพอซื้อแค่คันนี้นะฮะเจ้าแคทคันนี้นะฮะ จริงๆอยากเล่นคันนี้นะแต่ถังแม่งแบบ คือถ้าซื้อแล้วมันจะไม่เหลือซื้อพ่วงกับแต่งรถนะฮะ <laughs> คือแบบช่วงนี้แม่งจนจัดนะ จัดมาฮะแคท ซี ที หกแปดศูนย์นะ อันดับแรกก็ ผมจะใส่ เป็นขับ ล้อหน้าด้วยนะฮะเป็นเพลาหน้า จัดไป ห้าพัน แล้วก็กระบะนะฮะ กระบะวิ่งงานน่าจะเอาเป็นแบบ ผลไม้ดับเพลิงแถวนี้ไม่น่ามีไฟไหม้อะเพราะมันเป็นทะเลทราย <laughs> เหมือนไม่มีต้นไม้อะไรให้ไหม้อยู่แล้วนะ โอเค รอสักหน่อยนะ มันมีล้ออะไรเจ๋งๆบ้างไหม เฮ้ยไม่ใช่กดผิด เฮ้ย มีล้อเขียนโซ่อะ น่าจะยึดเกาะดีนะจัดไป เครื่องสักหน่อยไหม เครื่องเดิมรู้สึกมันอืดนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ลองเลย แต่เอาไปก่อนนะฮะกลัวมันไม่วิ่งนะฮะ เครื่องของแคทนี่จะเป็น วี แปด นะ วี แปด นี่ไม่แน่ใจว่า สองหมื่น ซีซี หรือประมาณหมื่นกว่าๆนี่นะ แต่ไม่น่าจะเกิน สองหมื่น นะมา แคท เทลิก แคทเทลิกที่อยู่ใต้ท้องรถที่เป็นตัวกรองไอเสียนะเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมันคนละแคท ดูภายในสักหน่อยนะโอ้โหภายในแบบ อย่างสปอร์ตนะฮะ ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่เสียงเครื่องไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวรับงานก่อนนะท่านผู้ชม มันมีไอ้นี่ น่าจะเป็นซ่อมสะพานนะฮะ น่าจะใช่โอ้โหทางโคตรไกลอะ ทางลัดมีนะฮะ ที่ทางลัดกับทางตรงมันก็มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ปะ อันนี้มันอะไรอะ รถเหรอ อ่ารถคันหนึ่งอยู่นี่ เล่นเองนะจำไม่ได้เอง นักเลงพอนะ กลับมาขึ้นแคทต่อ งานนี้ได้สองหมื่นฮะ น่าจะเป็นแผ่นพื้นหรือเปล่านะ แผ่นพื้นสอง โอ้โห ทางนี้จะคุ้มค่าน้ำมันไหมนี่ มันไกลโคตรเลยนะนี่ มาร์กไว้ก่อนนะ กันลืม โอเค ไปขึ้นของนะ ทุกคนว่าผม ผมใส่ล้อมาเวอร์ปะ <laughs> มันก็ไม่น่าจะได้เลยโคนะ แต่สมัยต้องใส่ล้อเขียนโซ่มาด้วยอ่ะ เอา เอาสุดไว้ก่อนนะฮะ เรื่องอื่นช่างมันนะ ต้องสุดไว้ก่อน อันนี้ใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่อันนี้นะฮะ จัดไป ใช่ปะ มันก็มีแค่นี้แหละ กล่องซ่อมแผ่นพื้น เหลือไม้ตัวนี้ โอเค ไปฮะ วิ่งไปหน้างานกัน เกมนี้รู้สึกภาพมันโอเคกับกว่า มันรันเนอร์อีกนะฮะ ภายนงภายในอะไรอย่างนี้นะ คือตั้งแต่ซื้อมานี่ต้องไม่ค่อยได้จับมัดรันเนอร์เลยนะฮะ ติดเกมนี้อย่างเดียวเลยนะ แต่แม่งช้าไปนะ ไอหินนี่ก็ก้อนย้ายใหญ่นะ จอด ต้องเลี้ยวใช่ไหม ดูอีกทีนะฮะ เพื่อความชัวร์ โอเค ต้องเลี้ยวตรงนี้ ในทะเลทรายมันยังมีดินโคลนอีกนะ โอ้โห หัวขุดเจาะนี่น่าจะเป็นหัวขุดเจาะล้างนะ ไม่ได้ใช้งานแล้วแน่เลย เท่าที่ผมดูนะ ผมว่าโชคแม่งอ่อนไปนะ มันเด้งดึงอะ มันเสี่ยงความง่ายด้วย ตอนส่งของเสร็จก็ตอนกลับก็ลากไอ้คันนั้นมาด้วยนะ เอามาขาย จะได้ซื้อไอ้คันใหญ่นะฮะ เป็นไงแผนการ <laughs> รถมีให้ตั้งหลายคันนะ คือเอามาขายหมดแล้วอะ ตอนนั้นก็ยังตังค์ไม่พอจะซื้อรถอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อลำเลียงน้ำมันนะ สภาพถนนหนทางนี่แบบ คนขับนี่เครื่องในไปรวมกันความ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 นี่ขาแต่คุย <laughs> ขาแต่คุยเป็นเหตุนะสังเกตได้ ไปอยู่ในรถดีกว่า โอ้ไม่วัดลงวัดรอบก็ขึ้นหมดนะฮะอย่างเจ๋งอะ่ะ น่าจะโค้งนี้หรือปะใช่ปะลงตรงนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ต้องมาทางนี้นะ มาอีกรอบ ยิงขี้ลืมอยู่นะฮะ อ้าวเจริญแล้วก็มาปิดทางไว้ โอ้อะไรของเขา <laughs> เสียวจะคว่ำจังเลย อย่าคว่ำนะลูกพ่อ กระจงกระจกนี้ก็มองเห็นได้หมดฮะกระจกมองหลังก็ไม่มีอีก วันนี้ผมขอออกไปดูนอกรถดีกว่านะ ไม่อยากเสี่ยงฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหมันจะลึกไปไหน โอ้ใจคอ ต้องค่อยๆหยอดลงนะได้อย่างนี้ นี่สิบล้อนะเว้ยไม่ใช่ออฟโรด เจริญพรญาติโยม เอาจริงเฮ้ย โอ้ทางลงหรือทางอะไรกันเนี่ย แล้วตอนขึ้นจะขึ้นมายังไงทีนี้ ตอนลงกูยังลำบากขนาดนี้นะตอนขึ้นขึ้นยังไงท่านผู้ชม ผมว่าต้องต้องได้หาทางขึ้นอื่นอ่ะ อือ เฮ้ยเฮ้ย จะแทงไปหนึ่งที โอ้โหนายับ นาเย็นเลยลูกพ่อ ไอ้เงินสองหมื่นเหรียญนี่มันคุ้มกันไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยทางแบบนี้ก็แลกกับรถพังอ่ะ โอ้โห ตายตายอื้อ เฮ้ยผิดลายผิดลาย โอ้โหทางหรืออะไรกันแน่เนี่ย คือมันต้องแบบใช้ฝีมือโคตรเลยนะท่านผู้ชม ไม่งั้นแม่งคว่ำ เฮ้ย แล้วก็คือตอนนี้คือยางซ้ายผมแตกไปแล้วนะ ยางหน้าเปล่า ขึ้นแดงเลยนะ กระแทกเมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ดูฮะ ยาง ยางขึ้นแดงเลยนะฮะ อ้าว ขำเผา โอ้โห หินนี่ก็ก้อนโคตรใหญ่อะ ฝั่งนี้หรือเปล่าที่แตกนะ น่าจะเป็นฝั่งนี้นะ แตกขึ้นมานะ เขียนโซ่อยู่ไปได้ต่อ เห็นทางลงเมื่อกี้นี่แบบตกใจเลยนะ จะลงไงวะเนี่ย ใช่ปะ ดูก่อนนะ มาไว้ก่อนนะ โอเค ข้างหน้า ใช่ปะ แล้วทำไมมันขึ้นตรงนั้นนะ อ๋อ ตรงนี้อันนึง ตรงนี้ชุดหนึ่งฮะ ชุดหนึ่งเป็นสะพานข้ามไปนี่ ดีไป อ๋อ เดี๋ยวนะ เริ่มสับสน อ๋อ อันนี้มันคนละอัน เออ คนละอันนี่หว่า ก็งง ตรงตัวนี้นะฮะ เส้นนี้ ไม่ใช่เส้นนี้ คนละอันนะ อย่างหน้าซ้ายแตกไปไม่ใช่ปัญหานะ อุ้ย โค้งนี้คิดดักเลยอะ แต่ทุกผู้ชม โค้งนี้คือแบบ ไม่เคยคิดหนักเท่านี้มาก่อนนะ ขี่รถแบบนี้ อืม หลอด หลอด ลูกหลอด เฮ้ย มันต้องอย่างนั้นสิลูกพ่อ โอ้โห ล้อหน้ากู <laughs> ล้อหน้ากูไปแล้วนะฮะ แทบไม่หมุนแล้วนะฮะ ล้อหน้า เออ เออ ล้อหน้าผมไปแล้วนะฝั่งนี้ ใช้รถโหดเกิน ดูสภาพ แป๊บนะ เลยปะ เบรกก่อน เบรกก่อน แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ มองไม่เลย มันต้องลงมาตรงนี้ ข้างๆสะพาน โอ้โห มันมีอะไรเสียวกว่านี้อีกไหม ไอคนเขียนมอดแมปนี่บางทีมันก็เขียนเล่นยากเกินไปนะ น่าจะสรรหาอะไรที่มันง่ายๆมาให้เล่นหน่อยก็ได้ได้ <laughs> รอหน้าอย่าเพิ่งว่างองแงตอนนี้นะ จะงองแงตอนนี้ไม่ได้นะ <laughs> เขานะลูกนะ ไม่อยากลงไปนอนข้างล่างนะ โอ้โหหิน นี่ก็ขยันขำเผาจัง โอเค โอเค ซ่อมสะพานนะฮะ ตบมือ ตะบี้ตะบันมาจนได้อะ เป็นไง แลกกับเงินสองหมื่น ทีนี้ก็จะต่อไปตรงนี้นะ แล้วขากลับทีนี้ ขากลับก็เดี๋ยวคิดก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บนะ วาร์ปไปเลยนะฮะ ไปซ่อมรถด้วย <laughs> ไม่ขี่กลับหรอกเว้ย <laughs> สภาพนี้ไม่ขี่ ขี่กลับไม่ค่อยโอเคนะฮะ โอ้โห โอเคนะ แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจไปภารกิจหนึ่งนะ ไว้ติดตาม ชมต่อคลิปหน้านะ ภารกิจต่อไปนะท่านผู้ชม พอดีว่าผมทำคลิปยาวไม่ได้นะฮะ โอเคนะ ไว้เจอคลิปหน้านะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ โอเคนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย